Hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
As Christians, we understand that one of the greatest gifts God has given to us is His Word.
ในฐานะที่เราเป็น Christian เราก็เข้าใจนะครับว่าของขวัญที่ดีอีกชิ้นหนึ่งที่พระเจ้าได้มอบให้กับเราก็คือถ้อยคำของพระองค์
And it is through His Word that we understand His will and plan for our lives.
และโดยผ่านทางถ้อยคำของพระองค์นี่แหละที่ทำให้เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับแผนการและจุดประสงค์ของพระองค์สำหรับชีวิตของเรา
And so in our Christian life, it is very important to understand the Word of God.
ดังนั้นในชีวิต Christian ของเราจึงจำเป็นที่เราจะต้องเข้าใจถ้อยคำของพระเจ้าด้วยนะ ครับ
Which leads us to right believing about every aspect of our lives.
เพื่อจะทำให้เราเนี่ยมีความเชื่อที่ถูกต้องเกี่ยวกับทุกๆเรื่องในชีวิตของเรา
So I want to talk to you about finances today a little bit.
ดังนั้นวันนี้ผมเองก็อยากจะแบ่งปันกับคุณเกี่ยวกับเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่งนะครับ
It's a big subject.
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ
But I want to talk about a verse that many Christians misunderstand.
แต่ผมเองก็อยากจะพูดถึงบางเรื่องนะครับหรือว่าบางคำที่ Christian เนี่ยอาจจะเข้าใจผิด
Let's read this verse. These are the very words of Jesus, by the way.
ให้เราอ่านจากข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็คือคำพูดของพระเยซูคริสต์เองเลย
So in Matthew 6:24, it says,
ในมัทธิวนะครับบทที่6ข้อ24ได้บอกว่า
No one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he'll be loyal to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon.
ไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้เพราะว่าจะชังนายข้างหนึ่งแล้วก็จะรักนายอีกข้างหนึ่งหรือจะนับถือนายฝ่ายหนึ่งและจะดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่งท่านจะปฏิบัติพระเจ้าและจะปฏิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้
And so you see what Jesus is trying to teach here.
คุณก็เห็นนะครับในสิ่งที่พระเยซูคริสต์พยายามอยากจะสอนเราตรงนี้
That you cannot have two masters.
ว่าเราเองไม่สามารถจะมีเจ้านายสองคนพร้อมๆกันได้
You cannot serve God and serve wealth.
คุณไม่สามารถที่จะรับใช้พระเจ้าแล้วก็รับใช้เงินทองไปพร้อมกันได้
It's a very important truth right here.
ตรงนี้เป็นความจริงที่มีความสำคัญมากเลยนะครับ
Now, in my early years as Christian,
ในช่วงปีแรกๆสำหรับการเป็น Christian ของผมนะครับ
I was taught to believe like this,
ผมก็ถูกสอนให้เชื่อแบบนี้ว่า
that if you want to serve God,
ถ้าคุณเองอยากจะรับใช้พระเจ้า
then you should not have money.
คุณก็ไม่ควรที่จะมีเงิน
Or you cannot prosper and serve God at the same time.
เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็รับใช้พระเจ้าไปพร้อมๆกันได้
Because Jesus said you cannot serve God and wealth.
เพราะพระเยซูได้พูดเอาไว้แล้วว่าท่านจะมารับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ ได้
If you have wealth, then wealth will become your master.
เพราะถ้าเกิดท่านมีเงินทองความร่ำรวยของท่านก็จะกลายเป็นเจ้านายของท่าน
Now that contradicts every other scripture.
ซึ่งจริงๆการสอนตรงนี้มันก็มีความขัดแย้งกับข้อพระคัมภีร์อื่นๆด้วย
Actually, all of us, whether we're rich or poor can serve God.
จริงๆแล้วเราทุกคนไม่ว่าเราจะรวยหรือจนเนี่ยเราก็สามารถที่จะรับใช้พระเจ้าได้ทั้งนั้น
The truth is,
ความเป็นจริงก็คือ
you may not have a lot of money and still serve God with all your heart.
คุณอาจจะไม่ได้มีเงินทองมากมายแต่คุณเองก็รับใช้พระเจ้าด้วยหัวใจของคุณ
And you can have a lot of money and still serve God with all your heart.
หรือว่าคุณเองอาจจะมีเงินทองมากมายแต่คุณเองก็รับใช้พระเจ้าด้วยหัวใจของคุณเหมือน กัน
So in the early years of my Christian life, I misunderstood this verse.
ดังนั้นในช่วงแรกๆของการเป็น Christian ของผมผมเองมีความเข้าใจข้อนี้ผิดไปนะครับ
And this misunderstanding is still there in the body of Christ.
แต่ว่าในทุกวันนี้ก็ยังมีความเข้าใจที่ผิดแบบนี้เกิดขึ้นในพระกายพระ คริสต์
There are many Christians whom I've met personally
ยังมี Christian อีกมากมายที่ผมเองก็มีโอกาสพบเขาเป็นการส่วนตัว
that believe
ที่เชื่อว่า
that if you want to serve God, you cannot have wealth.
ถ้าคุณอยากจะรับใช้พระเจ้าคุณไม่มีทางที่จะร่ำรวยหรือมีทรัพย์สมบัติได้
Or those who have wealth cannot serve God.
หรือคนที่มีทรัพย์สมบัติก็ไม่สามารถที่จะรับใช้พระเจ้าได้
And I believe
ผมเชื่อนะ ครับ
that that's a misinterpretation of what Jesus is trying to say here.
นั่นคือการตีความหมายที่ผิดเกี่ยวกับสิ่งที่พระเยซูต้องการจะบอกกับเรา
If you look deeper at this verse
ถ้าคุณดูความหมายให้มันชัดเจนจริงๆจากข้อ นี้
and also compare with other scriptures in the New Testament,
แล้วคุณเองก็เปรียบเทียบกับข้อพระคัมภีร์อื่นๆในพันธสัญญาใหม่ด้วย
or even in the Old Testament,
หรือแม้แต่ในพันธสัญญาเดิมก็ตาม
God made Abraham wealthy,
พระเจ้าเองทำให้อับราฮัมเจริญรุ่งเรืองนะครับ
and Abraham still served God.
และอับราฮัมเองก็ยังรับใช้พระเจ้า
God made David wealthy,
พระเจ้าก็ทำให้ดาวิดร่ำรวยเหมือนกัน
and David still served God.
และดาวิดเองก็รับใช้พระเจ้า
So the scripture is not teaching us
ดังนั้นจริงๆแล้วตรงนี้ข้อพระคัมภีร์ไม่ได้สอน เรา
that if you're wealthy, you cannot serve God.
ว่าถ้าเราเนี่ยร่ำรวยหรือมีเงินทองเราไม่สามารถรับใช้พระเจ้าได้
And so notice the key words in this verse
แต่อยากจะให้เรามาดูคำพูดที่สำคัญในข้อนี้นะครับ
are serve and masters.
ก็คือคำว่ารับใช้และเจ้านาย
That's what Jesus is trying to teach us here.
เพราะนี่แหละคือความหมายที่พระเยซูคริสต์ต้องการจะสอนเรา
Do you serve God
ว่าท่านเนี่ยรับใช้พระเจ้า
or do you serve wealth?
หรือว่าท่านเนี่ยรับใช้เงินทอง
Do you have God as your master or wealth as your master?
คือท่านเนี่ยมีพระเจ้าเป็นเจ้านายในชีวิตของท่านหรือท่านให้เงินทองหรือความร่ำรวยเนี่ยมาเป็นเจ้านายในชีวิตกันแน่
Jesus is not saying
พระเยซูไม่ได้บอกว่า
to serve God, you have to throw away all your wealth or give away all your wealth.
การรับใช้พระเจ้าเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องแบบโยนทรัพย์สมบัติหรือความร่ำรวยเงินทองทั้งหมดของเราออกไปเลย
Or if you want to serve God,
หรือว่าถ้าเกิดท่านต้องการรับใช้พระเจ้า
you cannot believe for increase in your life.
ท่านก็ห้ามเชื่อว่าชีวิตของท่านเนี่ยจะเจริญรุ่งเรือง
Because if you're wealthy, you cannot serve God.
เพราะเมื่อไหร่ที่ท่านเจริญรุ่งเรืองมีเงินทองท่านจะไม่รับใช้พระเจ้า
That's not what Jesus is teaching.
แต่ตรงนั้นไม่ใช่ความหมายที่พระเยซูสอนนะครับ
Jesus is teaching,
พระเยซูสอนว่า
who do we serve?
เราทุกวันนี้รับใช้ใคร
Make sure that it is God that we serve and not wealth.
เราต้องแน่ใจว่าเรารับใช้พระเจ้าไม่ได้รับใช้เงินทอง
Make sure that God is your master and not wealth.
เราต้องแน่ใจเสมอว่าพระเจ้านี่แหละคือพระเจ้าของเราไม่ใช่เงินทองนะครับ
Now think with me this morning.
ในเช้าวันนี้ผมอยากให้คุณคิดไปพร้อมๆกันกับ ผม
Did you know
คุณรู้หรือเปล่า
that someone can not have money at all
ว่าคนคนนั้นอาจจะไม่มีเงินเลยก็ได้นะ
and still serve money?
แต่ก็มีใจที่จะรับใช้เงิน
Right?
ใช่ไหมครับ
Someone may not have money at all,
บางคนอาจจะไม่มีเงินเลยก็ได้
and money may still be their master.
แต่ว่าเขาก็ให้เงินเนี่ยเป็นเจ้านายในชีวิตของเขา
So it's not about whether you have wealth or don't have wealth.
ดังนั้นมันไม่เกี่ยวข้องกันกับว่าคุณเองจะมีทรัพย์สมบัติหรือว่าเงินทองหรือเปล่า
This is talking about your heart attitude,
ตรงนี้พูดถึงท่าทีในหัวใจของคุณต่างหาก
the beliefs of your heart.
ความเชื่อที่อยู่ในใจของคุณ
Who do you serve?
คุณรับ ใช้ใคร
You see, you can have wealth,
คุณเนี่ยสามารถที่จะมีเงินทอง
and wealth can serve you instead of you serving wealth.
แล้วก็ใช้เงินทองตรงนี้ในการรับใช้คุณแทนที่คุณจะไปรับใช้เงินทอง
You can have wealth,
คุณสามารถที่จะมีเงินทอง
and you master wealth and not wealth master you.
แล้วคุณเป็นเจ้านายเหนือเงินทองโดยที่ไม่ได้ให้เงินทองหรือความร่ำรวยของคุณเนี่ยมาเป็นเจ้านายคุณ
For example,
ตัวอย่างนะครับ
we can have wealth
เราอาจจะมีเงินทองหรือมีทรัพย์สมบัติ
and use our wealth to serve God,
แล้วก็ใช้ความร่ำรวยของเราในการรับใช้พระเจ้าก็ได้
to build the kingdom of God,
เพื่อที่จะขยายหรือสร้างอาณาจักรของพระเจ้าออกไป
to help the helpless,
เพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่เขาหมดหนทาง
to support the work of the gospel.
เพื่อที่จะสนับสนุนการประกาศข่าวประเสริฐ
With our wealth,
ด้วยทรัพย์สมบัติของเรา
we can serve God.
เราก็สามารถรับใช้พระเจ้า ได้
So it is a misunderstanding to believe
ดังนั้นเนี่ยการที่เชื่อแบบนี้มันจะเป็นการเข้าใจผิด นะครับ
if you want to serve God, you cannot have wealth.
ว่าถ้าคุณอยากจะรับใช้พระเจ้าเนี่ยคุณจะไม่มีโอกาสร่ำรวย
You must be poor
คุณจะต้องยากจน
to serve God
เพื่อที่คุณจะรับใช้พระเจ้า
and for God to be your master.
เพื่อที่พระเจ้าจะได้เป็นเจ้านายของคุณตลอด ไป
No, really, going back to the truth, it's talking about a heart attitude.
แต่จริงๆแล้วถ้าเราย้อนกลับมาดูที่ความจริงตรงนี้พูดถึงทัศนคติในใจเราต่างหาก
When we prosper in God's way,
เพราะเมื่อเราเองเจริญรุ่งเรืองในวิธีของ พระเจ้า
and we understand and we know and we acknowledge that all our prosperity comes from God.
เราเข้าใจและเรารู้ว่าความเจริญรุ่งเรืองทั้งหมดของเราเนี่ยมาจากพระเจ้า
God is our master.
พระเจ้าเป็นเจ้านายของ เรา
And when God leads us and works in our heart, we give our money into the places He leads us to.
และเมื่อพระเจ้าทำงานในใจของเราหรือนำเราให้ใช้เงินของเราเนี่ยเพื่อจะเป็นพระพรหรืออวยพรใครก็ตามเราก็ทำตามนั้น
See, money is not our master.
เห็นไหมครับว่าเมื่อเราทำแบบนั้นแสดงว่าเงินเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้านายเรา
God is our master.
เพราะพระเจ้าเป็นเจ้านาย เรา
And He's the one that leads and guides us on how to use our wealth.
และพระเจ้าเป็นคนที่จะนำทางเราคอยบอกกับเราว่าเราจะใช้เงินทองหรือว่า ทรัพย์สินที่เรามีเนี่ยยังไง
And we use our wealth
แล้วเราก็ใช้เงินทองของเรา
to serve Him, to glorify Him.
เพื่อจะรับใช้พระองค์ถวายเกียรติแด่พระองค์
I hope you understand what I'm saying here today.
ผมหวังว่าคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ผมบอกตรงนี้นะ ครับ
See, if you love wealth and think and believe that wealth is your master,
ถ้าคุณเนี่ยรักในเงินทองและคุณก็เชื่อว่าเงินทองเนี่ยมันคือเจ้านายเหนือชีวิต คุณ
or rather make wealth your master,
หรือว่าคุณยอมให้เจ้าเงินทองมาเป็นเจ้านายคุณ
that's dangerous.
อันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมาก
That will lead your heart away from the right things.
เพราะยิ่งจะทำให้หัวใจของคุณออกห่างจากสิ่งที่ถูกต้อง
That will take your heart away from God.
และยิ่งทำให้หัวใจของคุณออกห่างจากพระเจ้า
But even when you have wealth
ถึงแม้ว่าคุณจะมีทรัพย์สินมีเงินทอง
and you seek God
แล้วคุณแสวงหา พระเจ้า
and you see Him as your source
คุณเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งของ คุณ
and you use your wealth for the gospel,
แล้วคุณก็ใช้ทรัพย์สมบัติที่คุณมีเพื่อการประกาศข่าวประเสริฐ
then your heart
หัวใจของคุณ
is closer and closer to God.
ก็เหมือนกับใกล้ชิดกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น
Right? So don't believe the lie that says
อย่าไปหลงเชื่อในคำโกหกที่บอกว่า
those who want to serve God
ผู้ที่อยากรับใช้พระเจ้า
should never have wealth.
ไม่ควรจะมีเงินทอง
Because if you have wealth,
เพราะถ้าเกิดคุณมีเงิน ทอง
then wealth automatically becomes your master.
เดี๋ยวเงินทองหรือความร่ำรวยมันจะกลายมาเป็นเจ้านายของคุณ
No, that's not true.
มันก็ไม่จริงตามนั้นเสมอไปหรอกนะ ครับ
There are many wealthy people in the Bible
มีผู้คนมากมายในพระคัมภีร์ที่เขาเองก็ร่ำรวย
that use their resources to help Paul in the preaching of the gospel.
แต่เขาก็ใช้ความร่ำรวยของพวกเขาเนี่ยเพื่อที่จะส่งเสริมเปาโลในการประกาศข่าวประเสริฐ
God was not against them having wealth.
พระเจ้าไม่ได้ต่อต้านกับการที่พวกเขาจะเจริญรุ่งเรือง
As long as they use their wealth to glorify God and not let wealth become their master.
คือตราบใดที่เขาก็ใช้เงินทองของเขาในการถวายเกียรติพระเจ้าและไม่ได้ยอมให้เงินทองมาเป็นเจ้านายในชีวิต
Even Paul wrote to Timothy
แม้แต่เปาโลเองก็เขียนจดหมายไปถึงทิโมธี
and said this, tell the rich people
แล้วบอกว่าบอกคนร่ำรวย
not to take pride in their wealth,
อย่ามีความทิฐิในความร่ำรวยนั้น
but use their wealth to do good,
แต่ให้ใช้ความร่ำรวยของตัวเองเพื่อจะทำสิ่งที่ดี
to serve God,
เพื่อจะรับใช้ พระเจ้า
to be a blessing.
เพื่อจะเป็นพระพร
You see, Paul did not say,
เปาโลไม่ได้บอกว่า
tell the rich people they are really bad people, evil people,
บอกกับคนรวยไปเลยว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่แย่เป็นคนที่ชั่ว ร้าย
that they're serving their wealth.
ว่าเขากำลังรับใช้เงินทองของ เขา
God is against them having wealth.
และพระเจ้าเองก็ต่อต้านกับการที่เขาจะร่ำรวย
No, Paul did not say that.
เปาโลไม่ได้พูดแบบนั้นนะ ครับ
He told Timothy to tell them,
แต่เปาโลกำชับทิโมธี
even though you're wealthy,
ว่าให้บอกกับพวกเขาว่าถึงแม้พวกท่านจะร่ำรวย
don't trust in your riches,
ท่านเองก็อย่าวางใจในความร่ำรวยของ ท่าน
but trust in God who provides all things,
ให้วางใจในพระเจ้าผู้ซึ่งทรงจัดเตรียมทุกอย่างให้ท่าน
and be a blessing and do good.
และให้เป็นพระพรให้ทำในสิ่งที่ดี
So going back to what Jesus said here,
ถ้าเราย้อนกลับมาดูในสิ่งที่พระเยซูพูดตรงนี้นะ ครับ
we should never allow wealth to become our master.
เราไม่ควรที่จะยอมให้ทรัพย์สมบัติมาเป็นเจ้านายเรา
We should never serve wealth.
เราไม่ควรที่จะรับใช้หรือปฏิบัติเงินทอง
God is our master.
เพราะพระเจ้าต่างหากที่เป็นเจ้านายของเรา
God is our source.
พระเจ้าเป็นแหล่งของเรา
God is the one we serve.
พระเจ้าเป็นผู้ที่เรารับใช้
And our wealth
และทรัพย์สมบัติของเรา
is just a tool.
เป็นแค่เครื่องมือเท่านั้นเอง
Tools we use to take care of our loved ones.
เป็นเครื่องมือที่เราใช้ในการดูแลคนที่เรารัก
Tools we use to preach the gospel.
มันเป็นเครื่องมือที่เราใช้ในการประกาศข่าวประเสริฐ
Tools we use to help the helpless.
มันเป็นเครื่องมือที่เราใช้ในการช่วยเหลือคนที่หมดหนทางช่วย เหลือ
Tools we use to do good unto others.
แล้วมันเป็นเครื่องมือที่เราใช้ในการทำความดีให้กับคนอื่น
See, wealth is a tool.
เราจะเห็นนะครับว่าคือทรัพย์สมบัติหรือเงินทองที่เรามีเป็นแค่เครื่องมือ
And that must always be our attitude.
และนั่นมันก็ควรจะเป็นทัศนคติในใจของเราเสมอ
God is our master.
พระเจ้าเป็นเจ้านายของเรา
God is our source.
พระเจ้าเป็นแหล่งของ เรา
And it's Him that we serve.
และพระองค์นี่แหละเป็นผู้ที่เรารับใช้
So it's not wrong
มันไม่ผิดหรอกนะ ครับ
to have wealth.
ที่เราจะมีทรัพย์สมบัติ
It is not wrong
มันไม่ผิดเลย
to desire to increase in your life.
ที่เรามีความปรารถนาอยากจะเห็นการเพิ่มพูนในชีวิต
Just make sure that you always embrace this attitude.
แต่ให้คุณแน่ใจว่าคุณเองเนี่ยจะรักษาทัศนคติแบบนี้ไว้เสมอ
That wealth is just a tool.
ว่าทรัพย์สมบัติหรือเงินทองที่มีเป็นแค่เครื่องมือเท่านั้น
And I serve God with my wealth.
แล้วฉันเองก็ใช้เงินทองที่ฉันมีในการรับใช้พระเจ้า
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you that you are the source of every increase in my life.
พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งการเพิ่มพูนทุกอย่างในชีวิตของลูก
Teach me, show me
ขอพระองค์สอนลูกเปิดเผยกับ ลูกด้วย
how to walk in increase
ว่าลูกจะดำเนินชีวิตในการเพิ่มพูนตรงนี้ได้ยัง ไง
so that I can be a blessing
เพื่อที่ลูกเองจะสามารถเป็นพระพร
and support the work of the gospel.
และสนับสนุนการประกาศข่าวประเสริฐได้มากขึ้น
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. We hope that this has blessed you today.
เราก็หวังว่าตรงนี้จะเป็นพระพรกับคุณนะครับ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
แล้วคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available to you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนาดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ